เมื่อเช้านี้ต้อนรับความปังค่ายประภัสราโปรดักชั่นถือฤกษ์งามยามดีบวงสรวงละครเรื่องสายเปลไกลถึงวัดป่าเลไลวรวิหารจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะนำทีมโดยผู้จัดละครกบประภัสราเตชะไพบูลย์พร้อมด้วยนักแสดงทั้งโหนธนากร มิ้นท์บารมิตา นุกสุทธิดา หมูภูสนะต่ายชัชดาพร อูพานุ เปิ้ลภารดี ดีปัทมา โต๊ดอัครรัตน์และนักแสดงอีกคับคั่งซึ่งพิธีบวงสรวงจัดขึ้นบริเวณหน้าพระวิหารหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลวรวิหาร งานนี้ทั้งนักแสดงและทีมงานยังร่วมกันห่มผ้าองค์หลวงพ่อโตเพื่อความเป็นสิริมงคลเรียกได้ว่าเป็นเช้าที่อิ่มบุญกันไปเต็มๆเลยค่ะ
เลิกดีงามยามมากครับวันนี้
ก็วันนี้บรรยากาศดีตั้งแต่เช้าเลยนะคะที่มาบวงสรวงที่สุพรรณบุรีเพราะว่าเรื่องนี้ก็คือเกิดที่นี่ด้วยแล้วก็เรามีการถ่ายทำสถานที่ unseen ของสุพรรณบุรีด้วยค่ะ
ก็ร่มเย็นเป็นสุขค่ะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่แบบได้ห่มหลวงพ่อโตด้วยค่ะ
เห็นโต๊ะบวงสรวงคือแบบว่า ยิ่งใหญ่มากในใจคิดประโยคแรกเลยว่าสมฐานะเจ้าแม่สายบุญจริงๆนะคะวันนี้น่าจะเป็นวันแรกๆเลยที่อากาศเริ่มเย็นขนาดนี้
แต่ละคนที่มาเล่นในละครเรื่องสายเปลทุกคนเต็มที่มากๆขอบคุณมากๆขอบคุณที่ให้เกียรติกับประภัสราโปรดักชั่นนะคะขอบคุณจริงๆแล้วก็
ใช่
ใช่โย
อ๋อใช้ได้ครับเพราะว่าตัวภาวินก็ถูกย่าปลูกฝังมาครับว่าแม่ทิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอเข้าบทบาทแล้วไม่ค่อยร้องไห้เท่าไหร่ค่ะ
เขาให้ร้องไห้ในซีนเนี่ยค่ะคือไม่ร้องพอบอก cut เสร็จปุ๊บร้องเสร็จแล้วก็วิ่งหายไปเลยอะไรประมาณนี้
แม่กบก็บอกว่าขอในซีนได้ไหมลูกนอกซีนอ่ะไม่เอา
นักแสดงทุกคนเรื่องนี้คือค่อนข้างคุ้นเคยอย่างมินเนี่ยก็จะเจอกันในปล้นลอยฟ้าอย่างพี่หนุกก็เคยเล่นด้วยกันมาก็คือมีความคุ้นเคยดังนั้นเนี่ยเวลาเข้าฉากมันแบบมันเป็นธรรมชาติมาก
พูดได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าใครดูละครเรื่องนี้สายเปลนะคะแล้วไม่ร้องไห้มารับตังค์ที่ประภัสราโปรดักชั่นเลยเพราะขนาดเราเล่นเองอะค่ะเราไปเช็คเทปหรือดูซ้ำอะค่ะไม่ว่าจะเป็นใครเล่นเงี้ยเราก็ยังรู้สึกหมดเลยนะคะในหลายๆซีนเนี่ยคือดูปุ๊บเนี่ยน้ำตาก็คลอตลอด
เชื่อเลยว่าสายเปลเป็นอีกภาพหนึ่งที่หลายคนจะเห็นพี่โหนพี่มิ้นแล้วก็นักแสดงหลายๆคนในนี้เป็นอีกภาพหนึ่งเลยค่ะ
นักแสดงมารับประกันความดราม่าเข้มข้นขนาดนี้เตรียมทิชชู่รอไว้ได้เลยนะคะซึ่งตอนนี้ละครเรื่องสายเปลกำลังถ่ายทำอยู่แฟนๆอดใจรอกันอีกนิดค่ะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.